ปัญหาที่เกิดจากระบบไฟชาร์จของมอเตอร์ไซค์เนี่ยหลักๆ ก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ สาม ปัญหาครับ ปัญหาที่ หนึ่ง ก็คือแผ่นชาร์จจ่ายไฟเกิน การที่แผ่นชาร์จจ่ายไฟเกินจะทำให้หลอดไฟขาดบ่อยไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟหน้าหลอดไฟท้ายหลอดไฟเกียร์หลอดไฟหน้าปัดหลอดไฟเลี้ยวทุกอย่าง จะค่อยๆจะทยอยขาดลงไปเรื่อยๆ ปัญหาต่อมาคือระบบชาร์จไฟไม่ทำงาน เปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วแบตเตอรี่ยังหมดไฟอยู่ บางครั้งเนี่ยเปลี่ยนแผ่นชาร์จมาแล้วแผ่นชาร์จก็ยังไม่ชาร์จไฟอยู่ ส่วนอีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาแผ่นชาร์จชาร์จไฟน้อยนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเราได้พาทุกคนมาดูวิธีการเช็คกรณีแผ่นชาร์จจ่ายไฟเกิน เป็นวิธีการเช็คแบบง่ายๆ ถ้าใครไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวช่างอาจจะแนบคลิปไว้อยู่ตรงคำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ทุกคนกดคำว่าเพิ่มเติมจะเจอคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวช่างอาจจะแนบไปให้ หรือว่าจะกดเข้าไปที่หน้าช่องช่างอะก็ได้นะครับ สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้เลย ส่วนในคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเช็คกรณีเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วแบตเตอรี่ยังหมดไฟอยู่ เปลี่ยนแผ่นชาร์จแล้วแผ่นชาร์จก็ยังไม่ชาร์จไฟ พระเอกของเราในวันนี้ก็จะยังเป็นรถมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยตัวเก่าเหมือนเดิมนะครับ เครื่องมือของเราก็จะเป็นมัลติมิเตอร์ดิจิตอลเหมือนเดิมนะครับ วิธีการเช็คเช็คยังไง ตามมาดูกันเลยครับ ในรถมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยเนี่ยแบตเตอรี่เขาจะอยู่ทางด้านขวาของรถนะครับเนี่ยจะอยู่บริเวณเฟรมใต้เบาะนะครับ เราจะต้องแกะเฟรมชิ้นนี้ออกมาก่อน จะเห็นแบตเตอรี่นะครับ อันดับแรกนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราจะทำการเช็คโวลต์ของแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยแบตเตอรี่มีไฟกี่โวลต์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เปิดมิเตอร์ก่อน อ่ามิเตอร์แบบออโต้แบบนี้เนี่ยเราจะไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ข้อดีของเขาจะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราทำการเช็คโวลต์แบตเตอรี่ครับ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าแบตเตอรี่ของเรามีกำลังไฟ สิบสามจุดห้า โวลต์นะครับ จากนั้นเราจะไปทำการสตาร์ทเครื่อง แล้วเราจะมาลองวัดกระแสกันใหม่ ว่ากระแสจะมีการเพิ่มขึ้นไหม หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ให้เรา วัดเหมือนเดิมครับมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลแบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะไปจิ้มผิดขั้วนะครับ มันจะไม่ช็อต แต่ว่าค่ามันก็จะเป็นขึ้นค่าลบเฉยๆ แต่โวลต์ยังเท่าเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนดูนะครับเนี่ยมีที่ สิบสามจุดห้า โวลต์เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการเร่งเครื่องกันว่าโวลต์มันจะขยับไหม จากการทดสอบเร่งเครื่องเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผลปรากฏว่าโวลต์แบตเตอรี่ไม่ได้มีการขยับปรับเพิ่มขึ้นเลยแม้แต่อย่างใดนะครับ นั่นหมายความว่า อาอาจจะเป็นที่แผ่นชาร์จที่เราเปลี่ยนมาใหม่เนี่ยเสีย หรือไม่ก็อาจจะเป็นที่สายไฟขาดในหรือว่าฟิวส์ขาด อันนี้เราจะต้องทำการเช็คนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตรวจเช็คกันเลยครับว่าเกิดจากอะไร วิธีการเช็คหาสาเหตุว่าทำไมแผ่นชาร์จไม่จ่ายไฟไปที่แบตเตอรี่นะครับ เราจะกลับมาเช็คที่ฝั่งของแผ่นชาร์จเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวขออธิบายตัวแผ่นชาร์จนิดหนึ่งเผื่อคลิปที่แล้วเพื่อนๆดูไม่ทันกันนะครับ สายไฟที่แผ่นชาร์จจะมีอยู่ด้วยกันสี่เส้นครับผม จะมีเส้นสีขาวนะครับ เส้นสีเหลือง เส้นสีแดง แล้วก็เส้นสีเขียวนะครับ เส้นสีขาวเนี่ยจะรับไฟมาจากมัดไฟ ไฟที่มาจะเป็นไฟ เอ ซี นะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โวลต์ จากนั้นเนี่ยจะถูกส่งไปที่ regulator หรือว่าแผ่นชาร์จตัวนี้นะครับแผ่นชาร์จตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่แปลงกระแสไฟนะครับให้เหลือประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ โวลต์แล้วจ่ายออกมาที่สายไฟเส้นสีแดงนะครับแล้วส่งไปที่แบตเตอรี่เวลาที่แผ่นชาร์จเขาจ่ายไฟออกมาเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยถ้ายังไม่มีแบตเตอรี่เนี่ยไฟจะยังเป็น เอ ซี อยู่นะครับจนกว่ากระแสไฟจากแผ่นชาร์จจะเข้าไปที่แบตเตอรี่ปุ๊บเนี่ยแผ่นชาร์จก็จะตรวจจับได้ว่ามีแบตเตอรี่นะครับจึงจะครบวงจรของแผ่นชาร์จแล้วก็จะถูกแปลงเป็นกระแส ดี ซี ไฟจึงจะนิ่งนะครับแต่ถ้าไม่มีแบตเตอรี่ไฟจะไม่นิ่งแล้วก็ไฟตัวนี้จะเป็น เอ ซี อยู่นะครับส่วนสายสีเหลืองตัวนี้ออกมาจากมัดไฟครับทำหน้าที่สองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งเขาจะแยกไปที่ไฟหน้านะครับแยกไปที่ไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายแล้วก็อีกขาหนึ่งเขาจะมาที่แผ่นชาร์จนะครับแผ่นชาร์จจะทำหน้าที่โหลดกระแสไฟนะครับซึ่งจากที่ส่งมาเป็น เอ ซี ยี่สิบถึงสามสิบ โวลต์เนี่ยเขาก็จะโหลดให้เหลือประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ โวลต์ทำให้หลอดไฟหน้าหลอดไฟท้ายไม่ขาดนะครับวิธีการเช็คกรณีนี้นะครับกรณีที่แผ่นชาร์จไม่ส่งไฟไปที่แบตเตอรี่นะครับในเบื้องต้นเนี่ยเราจะทำการเช็คแผ่นชาร์จก่อนว่าแผ่นชาร์จมีการชาร์จไฟไหม เหมือนเดิมครับเราจะใช้พบสีดำนะครับจิ้มไปที่ขั้วลบอาจจะเป็นที่ตัวแผ่นชาร์จเองหรืออาจจะเป็นที่สายสีเขียวที่แผ่นชาร์จก็ได้ครับทีนี้เราจะจิ้มไปที่สายสีเขียวนะครับ ส่วนพบสีแดงนะครับเราจะจิ้มไปที่สายสีแดงครับซึ่งเป็นสายไฟที่ออกจากแผ่นชาร์จไปที่แบตเตอรี่ครับพอเราเสียบปุ๊บเราจะรู้ได้ทันทีนะครับเนี่ยถ้าสายไฟมีการต่อกับแบตเตอรี่เนี่ยโวลต์จะต้องขึ้น สิบสองถึงสิบสี่ โวลต์ตามที่เราเช็คแบตเตอรี่มาเมื่อกี้นะครับ สิบสามจุดห้า โวลต์แต่เคสนี้โวลต์ไม่ขึ้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยสายไฟเส้นนี้เนี่ยแน่ๆเลยคือไม่เชื่อมไปที่แบตเตอรี่แน่นอนครับเดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทรถอีกทีหนึ่งเพื่อจะทำการตรวจเช็คแบบละเอียดอีกทีหนึ่งครับให้ทุกคนดูที่มัลติมิเตอร์นะครับตอนนี้กระแสออกมาเป็น เอ ซี นะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นมิเตอร์แบบธรรมดาที่ไม่ใช่ auto เนี่ยตอนนี้จะอ่านค่าแบบนี้ไม่ได้นะครับเราจะต้องมีการปรับตั้งค่าย่านวัด ช่างอาจเลยแนะนำให้ใช้มิเตอร์แบบ auto นะครับเพราะเราจะรู้ได้ทันทีเลยว่าไฟที่ออกมาเนี่ยเป็น เอ ซี หรือว่า ดี ซี นะครับ กรณีที่มีไฟออกมาแต่เป็น เอ ซี แบบนี้เนี่ยแสดงว่าแผ่นชาร์จไม่ได้เสียนะครับเดี๋ยวเราจะทดลองเร่งเครื่องยนต์ดูนะครับว่าแผ่นชาร์จตัวนี้มีการจ่ายไฟเกินหรือเปล่า จ่ายไฟอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ โวลต์นะครับถือว่าไม่เกินแต่ทุกคนสังเกตนะครับถ้าค่าขึ้นเป็น เอ ซี แสดงว่าวงจรของแผ่นชาร์จยังไม่ครบวงจรนะครับสายไฟยังไม่มีการส่งไปที่แบตเตอรี่แน่นอนครับต่อมาเราจะมาดูวิธีการเช็คเพื่อยืนยันนะครับว่าสายไฟเนี่ยขาดจริงหรือเปล่านะครับวิธีการเช็คโคบสีแดงยังคงอยู่ที่สายสีแดงนะครับเพราะว่าสายสีแดงเนี่ยเขาเชื่อมต่อไปที่แบตเตอรี่นะครับ ให้เราถอดโพบสีดำออกมาครับ จากนั้นเราเอาโพบสีดำตัวนี้นะครับไปจิ้มที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าสายสีแดงเนี่ยเขาเชื่อมต่อไปที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ครับ ตอนนี้เราเอาโพบสีดำจิ้มไปที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่แล้วนะครับผลปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลยนะครับกรณีที่สายไฟไม่ขาดในเนี่ยปกติ มัลติมิเตอร์เขาจะต้องแสดงแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เขาจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับเนี่ยแล้วก็จะมีสัญญาณร้องเตือน แบบนี้แสดงว่าสายไฟไม่ได้มีการขาดในนะครับ แต่เคสนี้เนี่ยเราจิ้มไปที่ขั้วบวกแล้ว มิเตอร์ไม่ร้องแสดงว่าสายไฟขาดใน เห็นไหมครับ นี่คือสาเหตุที่ช่างอะบอกว่าควรใช้มิเตอร์แบบ auto นะครับ ตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าสายไฟไม่ส่งไปที่แบตเตอรี่นะครับ เราจะต้องทำการตรวจเช็คว่าสายไฟขาดในหรือว่าฟิวส์ขาดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คสักครู่หนึ่งเคสนี้นะครับเราได้ทำการตรวจเช็คแล้วเนี่ยสรุปว่าสายไฟขาดในครับ ตอนนี้เราได้ทำการต่อสายไฟกลับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันเหมือนเดิมนะครับ จะใช้โพบสีดำจิ้มไปที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ครับ ทุกคนเห็นสถานะของมัลติมิเตอร์ไหมครับ จะขึ้นเป็นไฟสีเขียวแบบนี้นะครับแต่จะมีเสียงเตือนตื้อขึ้นมาเลย แบบนี้คือสายไฟปกติแล้วครับ หลังจากที่เราต่อสายไฟปกติแล้วเนี่ยเราจะมาลองเช็คกันดูว่ากระแสที่ออกมาจากแผ่นชาร์จจะเป็นแบบไหน เราก็เสียบสายพบสีดำกลับเข้าไปที่ แผ่นชาร์จของเราครับ พอเสียบเสร็จปุ๊บทุกคนเห็นไหมครับนี่ค่าจะขึ้นมาแล้วครับ เป็น ดี ซี สิบสามจุดห้า โวลต์ทุกคนเห็นไหมครับ ไม่แน่ใจว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่านะครับ เพราะว่าช่างอาถ่ายคนเดียวด้วยนะครับ เดี๋ยวช่างอาจจะไปทดลองสตาร์ทรถ แล้วก็จะให้ทุกคนดูว่าเวลาแผ่นชาร์จเขาชาร์จยังไง อ่าทุกคนเห็นไหมครับ หลังจากที่เราสตาร์ทรถปุ๊บเนี่ย ไฟชาร์จจะขึ้นมาที่ สิบสี่จุดสองแปด สิบสี่จุดสามศูนย์ โวลต์เลยนะครับนะครับ หลังจากที่เราสตาร์ทรถแล้วมีการเร่งเครื่องเนี่ยไฟจะมีการวิ่งขึ้นมานะครับเป็นประมาณ สิบสี่ โวลต์กว่าๆแบบนี้เนี่ยถือว่าแผ่นชาร์จชาร์จไฟปกติครับ หลังจากที่เราทำการตรวจเช็คแล้วนะครับสรุปว่าแผ่นชาร์จตอนนี้เนี่ยจ่ายไฟมาปกติแล้วนะครับจ่ายไฟออกไปเป็นกระแส ดี ซี ที่ สิบสี่ โวลต์กว่าๆถือว่าแผ่นชาร์จปกตินะครับ ทีนี้มากรณีที่สามนะครับที่ช่างอาบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าแผ่นชาร์จชาร์จไฟอ่อนเช็คยังไงนะครับเช็คเหมือนกันแบบนี้นะครับเสียบแบบนี้ทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าเวลาที่เราเร่งเครื่องนะครับเนี่ยแผ่นชาร์จเขาจะจ่ายไฟออกไปน้อยครับไฟที่มิเตอร์จะขยับขึ้นไปแค่นิดเดียวนะครับจาก สิบสอง โวลต์อาจจะเป็น สิบสอง โวลต์กว่าๆไม่ถึง สิบสาม โวลต์แบบนี้คือแผ่นชาร์จชาร์จไฟอ่อนนะครับ วิธีการตรวจเช็คแผ่นชาร์จทั้ง สาม แบบแบบง่ายๆ โดยใช้มัลติมิเตอร์แบบ auto ก็จบลงไปแล้วนะครับ ทุกคนก็สามารถทำเองได้นะครับ ลองเอาไปตามๆกันดูนะครับ แค่ทุกคนได้ดูคลิปช่างอะแล้วก็ไปซื้อมัลติมิเตอร์แบบราคาถูกๆแบบร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาทมาสักตัวหนึ่งเอามาทดลอง test เอามาทดลองทำกันนะครับ เชื่อว่าทุกคนก็สามารถทำเองได้ ส่วนคลิปหน้าเราจะพาไปเช็คอะไรกันอีก จะพาทุกคนไปตรวจเช็คซ่อมอุปกรณ์อะไรกันอีก ติดตามไว้ครับ ช่างอะพาซ่อม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ